มื้อนี้สิพาจัดเมนูตำข้าวปุ้นใส่ใบบักกูดเกาหลีแบบจังๆ พี่น้องเอ้ย ตำอิหยังเนี่ย
ตำข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นใส่ใบบักกูดแบบจังๆ ตำข้าวปุ้นใส่ใบบักกูด ปุ้นแห้ง
สูตรใหม่แม่นบ่ สูตรไผเนี่ย บ่เคยกินจักเทื่อเด้อ ใส่เป็นใบบักกูดมื้อนี้ มาเบิ่งมันสิออกเป็นรสชาติจั่งใด น้ำบักนาว ปลาแดก ใส่หลายแซ่บหลาย อ๋อ บ่ได้ไปเก็บบักกะเล่น
เออ กะเล่นสวนหลังบ้านบ่ได้เก็บมาเลย
ใส่ทุกอย่างที่มีเหลือๆ ใส่ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นแห้ง ตำข้าวปุ้นแห้ง ใส่ใบมะกรูดอ่อน อ๋อ ใส่ใบมะกรูดไหม
เดี๋ยวมันจะขมไง ใส่ทีหลังไง เนี่ย
บ่ขม ใส่เลย เด็ดใส่เลย สูตรใหม่ สูตรใหม่
สูตรใคร
สูตรคิดฮอดบ้าน
หอมอันใบมะกรูดห่วยๆ
ขวดขึ้นมาเบิ่งแหน่ ครับ มาตำข้าวปุ้นแห้งใส่ใบมะกรูดอ่อนในเกาหลีครับ หอมห่วยๆ ว่ามันอยู่บ้าน นัวดีขนาด สุดยอดครับ หอมห่วยๆ ที่กินที่ตำบ่แม่นหยังดอก คิดฮอดบ้านแล้ว อยู่ต่างถิ่นนี่ ผู้ใดได้กินใบมะกรูดใบสดๆ นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว อยู่บ้านเฮาก็สิมองเป็นเรื่องธรรมดา หอมบ่ หอมอยู่เด้อ ใบมะกรูดอ่อนเนาะ
กินเลยบ่
สดๆ กินเลยเหรอ
บ่ขมบ่ บอกรสชาติพี่น้องนะ
แซ่บเสีย
ขมบ่
ส่วงวะ